จากสถานการณ์น้ำสถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็ยังคงกรุ่นๆอยู่นะคะแต่ว่าถ้าไปดูในการตั้งครม.เนี่ยดูจะงวดขึ้นมาทุกทีและและคำยืนยันจากนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชก็บอกว่าได้ชื่อรัฐมนตรีจากพรรคร่วมมาหมดแล้วมีชื่อรัฐมนตรีจากโควต้าพรรคประชาธิปัตย์ใส่รวมอยู่ในซองด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือถ้าไปถามทางเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถึงจะไม่ได้พูดตรงๆกันเต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่นักแต่ก็บอกแค่ว่าถ้ามีความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเทียบเชิญมาก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคลงมติร่วมไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยแต่ถ้าเราไปฟังจากคุณทักษิณที่เคยฟาดฟันกับประชาธิปัตย์อย่างดุเดือดมาตลอดในงาน Dinner Talk Vision for Thailand เมื่อคืนนี้นะคะเราก็คงเห็นภาพคุณชัยชนะคุณเดชอิศแกนนำปปชปเนี่ยไปร่วมงานแล้วคุณทักษิณก็มีการตอบคำถามบนเวทีด้วยคืออาจจะไม่ได้ตรงเป้าสักเท่าไหร่นะแต่นัยยะก็คือทำงานกันได้ค่ะไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร
เอาแล้วคนที่อยู่ด้วยกันมีประชาธิปัตย์ไหมเนี่ย
เที่ยวนี้เหรอครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์เขามาร่วมเห็นไหมมางานเนี่ย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
มีมีประชาธิปัตย์มาครับ
<laughs> สัญญาณแนวคิดว่าต้องดึงเข้ามาร่วมกัน
คือวันนี้เนี่ย
เพื่อสร้างครอบครัวเอง
ผมว่าประเทศไทยเรา วันนี้ต้องต้องสามัคคีกันนะ
ครับ
คือเราแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม
แต่เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ครับ
ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ตามนั้น
อืมอืม
แต่ว่ามาเป็นศัตรูกันทำไมเราคนไทยด้วยกัน
ดูแนวคิดแบบนี้มันก็คงจะสอดคล้องกับเลขาธิการประชาธิปัตย์นะคะคุณเดชอิศเนี่ยมีข่าวบอกเคยเดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณที่ฮ่องกงตั้งแต่คุณทักษิณจะได้กลับบ้านด้วยซ้ำนะก็ยืนยันบอกส่วนตัวเนี่ยคุณเดชอิศเคารพคุณทักษิณมาตลอดใครเคยทะเลาะกันมาแต่ตอนนี้มันถึงเวลาทำเพื่อประเทศกันแล้วค่ะ
คือวันนี้มันต้อง reset ประเทศไทยครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นปู่ผมเนี่ยทะเลาะกับปู่ของพี่น้องสื่อมวลชนมารุ่นผมต้องโกรธกันด้วยอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่ครับผมมองที่ชาติและประชาชนวันนี้เราเสียโอกาสเยอะมาก ถ้ามีโอกาสเราอยากช่วยเหลือ
เรื่องคุณสมบัติของตัวบุคคลเนี่ยค่ะมีมีการ
ประชาชน
พูดถึงคุณสมบัติของรัฐมนตรีเที่ยวนี้ก็คือที่เป็นเลขารัฐมนตรีที่ต่อเนี่ยกลัวว่าจะมีปัญหากันไหมคะเพราะว่า เหมือนมีคนพยายามโยงบางเรื่องไว้อะค่ะ
ผมไม่มีเลยครับผมไม่มีประวัติใดๆเลยนะครับไม่มีคดีเลย ไม่เคยต้องหาไม่เคยโดนคดีครับ
คุณสมบัติพร้อมที่จะรับตำแหน่งได้
คุณสมบัติพร้อมครับแต่ส่วนจะได้ตำแหน่งหรือไม่นั้นอยู่ที่ที่ประชุมด้วยอยู่ที่พรรคแกนนำด้วยว่าเขาจะเชิญหรือไม่เชิญ
อืมฟังอย่างนี้เหมือนกับทางประชาธิปัตย์เองเขาก็แต่งตัวพร้อมแล้วเหมือนกันนะคะชื่อที่ส่งไปเนี่ยรายงานบอกว่าคุณเฉลิมชัยน่าจะเป็นชื่อที่ส่งไปในตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชื่อของคุณเดชอิศเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำได้ก็คือต้องรอมติของพรรคกันก่อนนะคือถ้าได้เทียบเชิญถ้ามีมติทางใดทางหนึ่งออกมาทางเลขาธิการพรรคก็บอกว่าก็คนที่เหลือก็น่าจะเคารพมติพรรคแหละพรรคไม่แตกแน่ๆค่ะ
พูดอย่างเวลา
แต่ว่าตามกระแสข่าวก็มีรายชื่อของท่านเกียรติแล้วก็ท่านเฉลิมชัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยค่ะถ้าเกิดว่ามีมีการเข้าร่วมรัฐบาลจริงแล้วมีการเสนอชื่อท่านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ใช่ไหมคะ
โชว์แล้วมี
ผมอยากกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าสสในสภาเนี่ยนะ ผมว่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ย แบ่งออกเป็นสองสองกลุ่มนี่ว่ะสองกลุ่มใหญ่นะครับ คือกลุ่มกอไก่สสที่พูดเก่งสสตำหนิเก่งวิจารณ์เก่ง พวกนี้เขาจะทำงานไม่ค่อยเก่งพวกนี้เขาจะมีความคิดไม่อยากร่วมรัฐบาล แต่กลุ่มขอเนี่ย พูดอาจจะไม่เก่งตำหนิคนอื่นไม่เก่ง แต่เขาทำงานเก่ง เขาถือว่าเขารอโอกาสที่เข้าร่วมรัฐบาลเพราะเขาจะได้มีโอกาส สร้างผลงานให้กับประเทศชาติและประชาชน ถ้ากับเป็นสร้างสร้างผลงานให้กับพรรคของตัวเองได้ด้วยนะครับนั้นกลุ่มไหนมากกว่าก็กลุ่มนั้นชนะครับ
อีกกลุ่มท่านถือว่าอยู่ในกลุ่มของไทยหรือเปล่า
ก็ธรรมชาติของนักการเมืองครับเข้ามาเป็นผู้แทนอยากช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับเรามองข้ามพรรคไปเรามองไปถึงชาติและประชาชน ถ้ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือชาติและประชาชนได้ต้องไม่ทิ้งโอกาสครับ
จะทำให้เกิดความขัดแย้งไหมคะเพราะว่า กลุ่มพูดเก่งนี่เป็นรุ่นใหญ่ที่อยู่ในพรรค หลายท่านเลยอะค่ะที่ไม่ที่ไม่ค่อยเห็นด้วยได้ยินมาอย่างเงี้ย
ท่านอาจจะพูด ก่อนที่ลงมติครับแต่พอลงมติแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านเคารพมติพรรคท่านต้องปฏิบัติตามมติพรรค
ไม่ทำให้พรรคแตกใช่ไหมคะที่
ไม่ทำให้พรรคแตกครับ
แต่ว่าเราก็ทราบกันมาตลอดคอการเมืองเองก็คงจะรู้ดีถึงความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างประชาธิปัตย์กับคุณทักษิณนะคะถ้าจะให้ย้อนเนี่ยน่าจะตั้งแต่สมัยไทยรักไทยรุ่งเรืองเลยเคยมีความไม่พออกพอใจกับคำพูดคุณทักษิณที่บอกจังหวัดไหนไม่เลือกก็ไม่ให้งบไปพัฒนาหรอกเนี่ยเป็นจุดเจ็บค่ะไทยรักไทยก็เลยไม่ได้เก้าอี้สสใต้ที่เป็นฐานเสียงหลักของประชาธิปัตย์ตอนนั้นแล้วมันก็คงสั่งสมมาเรื่อยๆนะตอนที่ไทยรักไทยชนะถล่มทลายก็กลายเป็นวาทกรรมเผด็จการรัฐสภาวาทกรรมระบอบทักษิณขึ้นมาอีกแล้วมันก็เกิดการขยายผลกลายเป็นม็อบเสื้อเหลืองลงถนนจนมีรัฐประหารรอบแรกเกิดขึ้นมาจนถึงพลังประชาชนก็กระทบกระทั่งกันเรื่อยมากระทั่งเพื่อไทยในสมัยที่คุณยิ่งลักษณ์ก็มีการตรวจสอบเข้มข้นจากทางประชาธิปัตย์เลยโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวจนเป็นเหตุให้มีการซักฟอกฟ้องร้องดำเนินคดีรัฐมนตรีติดคุกกันไปคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกม็อบปปกปปส ที่นำโดย ลุงกำนันสุเทพตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแกนนำประชาธิปัตย์อยู่ด้วยซ้ำนะคะไล่กันไปไล่กันมาจนกลายเป็นรัฐประหารกันอีกรอบโดยพลเอกประยุทธ์คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องหนีออกนอกประเทศซ้ำรอยคุณทักษิณก่อนหน้าที่ศาลจะวินิจฉัยในคดีทุจริตจำนำข้าวจนตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยแต่มาถึงตอนนี้ความบาดหมางที่มันฝังลึกกันมากำลังจะลบเลือนไปด้วยการเข้าร่วมรัฐบาลนี่คือการมองไปข้างหน้าก้าวข้ามความขัดแย้งหรือจะเป็นการปิดสวิตช์พรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ที่ทำลายจุดเดิมยืนจุดเดิมจุดยืนเดิมของพรรคกันแน่นะคะคุณเอกเขายืนยันบอกประชาธิปัตย์ไม่ได้ปิดฉากตัวเองแน่นอนค่ะ
ว่าพรรคประชาธิปัตย์ทิ้งพรรคประชาชนให้โดดเดี่ยวทำหน้าที่ฝ่ายค้านพรรคเดียวหรือเปล่า หลังจากนี้ถ้าเกิดเราไปร่วม
คือแล้วแต่มุมมองนะครับถ้ามองในเชิงฝ่ายค้านก็อาจจะมองได้แต่ถ้ามองว่าเราอยากสร้างผลงานให้กับประเทศชาติ เราอยากสร้างผลงานให้กับพรรคเรา โดยแนวคิดอุดมการณ์ที่เรามีเพื่อช่วยเหลือประชาชนเราก็มองอีกมุมหนึ่งได้
แต่ในระยะยาวมันจะทำให้ไม่ไม่ถูกปิดสวิตช์พรรคประชาธิปัตย์ไปใช่ไหมครับ
จะทำให้เสียคะแนนไหมคะร่วม
เสียฐานเสียงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับถ้าเราไปสร้างผลงานให้โดดเด่น ระดับประเทศ เราสามารถกู้ศรัทธาได้นะครับแต่ถ้าเราไปทำงานไม่ได้เลย ทุกพรรคครับก็โดนพี่น้องประชาชนลงโทษหมดนะ
พวกแฟนคลับบอกว่าถ้าเกิดร่วมรัฐบาลครั้งนี้ประชาธิปัตย์อาจจะสูญพันธุ์ตรงนี้พี่มองยังไง
แฟนคลับที่ไหนไม่ทราบแต่ที่บ้านผมที่จังหวัดสงขลานะครับ เชียร์ทุกวันบอกถ้ามีโอกาสต้องร่วมรัฐบาลเพื่อมาแก้ปัญหามาแก้ทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้